ทำอะไรอ่ะจะไปไหนอ่ะ พี่เจเอ้ย บ้านช่องมันจะกลับ บ้านช่องมันจะกลับ พ่อแม่เองก็เป็นห่วง ก็ไม่อยากกลับอ่ะ ก็ฉันไม่อยากกลับอ่ะเจยังไม่อยากกลับอ่ะเจ คือเจอ่ะ อยากชิลไหมอ่ะ แล้วยังไงอ่ะ พูดเองไม่ใช่เหรอ กำลังใจที่แท้จริงคือกำลังใจที่อยู่ด้วยกันมันแปลว่าอะไรวะ ไม่รู้เว้ย ไอ้เจ เจ คือเจอ่ะ เห็นหางมันยาวๆเจก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา เจรู้สึกว่า เจต้องทำอะไรที่มัน พิเศษหน่อย เพราะเจเป็นคนพิเศษเจอยากเป็นคนพิเศษบ้าง เจอาจจะพูดจาไม่ค่อยดีหน่อยแต่เจก็ อะไรก็ช่างมันเถอะ หางมันยาวเนาะ วันนั้น ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ วันนั้นกับวันนี้ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ วันนั้นกับวันนี้ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ ดูดิ จะให้ฉันไปคนเดียวเหรอแล้วจะรู้เรื่องราวยังไงอ่ะ เรื่องราวอ่ะ มันอยู่ที่ใจเว้ยแต่ถ้าไม่ตามก็ไม่รู้เว้ยเออ ยืนทำอะไรอ่ะ ไม่เมื่อยเหรอ ท้าวเวสสุวรรณเหรอ เอาหมาแมวมาปล่อยวัดเงี้ยใช้ได้ที่ไหน น่าสงสารนะ เกิดมาก็ไม่มีใครรัก ไม่มีใครรัก ก็ต้องโดนมาปล่อยวัด เกิดมาไม่มีพ่อไม่มีแม่ ก็ต้องเป็นหมาจรอยู่ในวัด เป็นหมาวัด กินข้าวบาตรพระ กินข้าวกับหมู ข้าวกับหมูไป น่าสงสารนะ พวกเองเนี่ย ถึงไหนแล้วเนี่ย ไม่รู้จักอ่ะท้าวเวสสุวรรณอ่ะ อยากมาวัดมั่งอ่ะ จิตใจฉันจะได้สงบมั่ง สักหน่อยก็แล้วกัน ก็คงดีขึ้นอ่ะ ไม่มีเงินทำบุญหรอก เงินบริษัทยังไม่ให้เลย จะเอาเงินที่ไหนมาทำบุญอ่ะ โดนยึดไปหมดละ เนี่ย เงินยังอยู่เลย 1,650 เนี่ย ยังเก็บเงินไม่อยู่นะ ไหว้ต่อก็แล้วกัน กินน้ำก่อน น้ำสิงก็อร่อยดีอ่ะ มีข้อมูลอะไรอีกวะ มีแต่หนังทะลุมิติ ใจฉันทะลุไปไหนอ่ะ ชีวิตจริงมันทะลุได้ที่ไหนอ่ะ นี่มันไม่ใช่หนังนะ นี่คือความจริงนะ ฉันชื่อเจ ฉันตกงาน นี่มันไม่ใช่หนังนะจ๊ะ เขาเขียนอยู่นะ ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ขอให้กระเป๋าใบนี้เต็มไปด้วยเบี้ยด้วยอัดขอให้ข้าพเจ้า ชื่อเจ ทำอะไรก็ตาม ขอให้รวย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  แน่ใจเหรอ แน่ใจเหรอ ว่าจะรวย ได้อีกอันเขียนอะไรวะ สนใจอะเริ่มสนใจแล้ว การตลาดของวัดฉันเริ่มสนใจแล้ว อีกอันก็เขียนเหมือนกันขอให้เงินทองไหลมาเทมานี่คิดอะไรไม่ออกแล้วใช่ไหมเนี่ย ช่างเถอะ เรามาสงบใจกันสักแป๊บนึงแล้วกัน ขอสงบใจสักแป๊บนึงก็แล้วกัน บางครั้ง พระเจ้า ก็ไม่ได้อยู่กับเราในวันที่เราทุกข์ แต่บางครั้ง คนเรา ก็ควรที่จะรู้อย่างว่า ทุกคนมีปัญหา ทุกคนก็ควรที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่หวังพึ่งฟ้าดิน แต่ทุกคน มีความสามารถ ไม่มีใครเกิดมามี8มือ10มือ ทุกคนมีความสามารถทุกคนเก่ง ฉันเชื่อ ว่าเจเก่ง ถ้าเชื่อแบบนี้ เราไปสร้างความเก่งที่อื่นกันดีกว่า อย่างน้อยที่นี่ก็ทำให้เรารู้ว่าเราเก่ง โดยที่ เราจะพึ่งตัวเอง คนที่เก่ง คือคนที่ยอมรับความจริง ว่าโดนไล่ออก ผู้หญิงทิ้ง แต่ไม่กล้ายอมรับกับป๊ามาม้าว่าโดนไล่ออก ไอ้เจเอ้ยใจตุ๊ดจริงๆเลย ใจตุ๊ดแล้วกูจะหลอกน้องเวลมาได้ไงอ่ะ ไม่ใช่เว้ย คนมันหล่อ ผู้หญิงก็เลยเต็ด แค่ตกงานก็แค่นั้นเอง ฉันว่า ฉันต้องไปที่อื่นต่อแล้ว แม้ว่าที่นี่อาจจะดีแต่ฉันคิดว่าฉันสมควรไปที่อื่นต่อเพราะฉันเชื่อว่า เราสามารถสร้างทุกอย่าง มนุษย์เราเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียว เจคิดว่าทุกคนสามารถสร้างทุกอย่าง ขอแค่เรามีใจ และความสามารถ ซึ่งตอนนี้ เราไม่มีความสามารถและเราก็ไม่มีใจด้วย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหาไปตายเอาดาบหน้าเอาเพราะว่าฉันเชื่อ ว่าหนทางข้างหน้ายังมีฝนตกเสมอไป ร้อน ร้อน ไปร้อน ไปแล้ว ร้อนหนทางข้างหน้าไม่มีฝนอ่ะมีแต่แดด เจกำลังตากแดดให้ทุกคนดูอยู่ ทิ้งอะไรมันใช่เวลาไหมเนี่ย เรียนบัญชีมาทำไมเนี่ยเจเอ้ย บัญชีไม่ได้ใช้ไปแล้ว
얼굴 그리다 잠들면 꿈속에서라도 만날까. 원하고 원하고 원하면 언젠간 네가 내 맘 알아줄까. 오직 너밖에 모르.